สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรักบั้งไฟทุกท่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ อีกหนึ่งคำเรียกร้องนะครับ ขอให้ แต่งสูตรหางท่อ3ใหม่นะครับพอดีคลิปเก่าๆที่ผมทำลงไปฟังยังไม่ค่อย รู้เรื่องบางคนก็ว่าเสียงเบาบ้างไม่ค่อยได้ยินบ้างนะครับ ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายเลยนะครับ จะเป็นทฤษฎีอย่างเดียวเลย ส่วนใครที่อยากจะเห็นคลิปการเหลานะครับก็ กลับไปดูนะครับคลิปเก่าๆมีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายอย่างเดียว นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ หางท่อ3นะครับที่ใช้ ความยาวนะครับ ความยาวที่ใช้3เมตร80นะครับ ความยาวที่ใช้ แล้วก็แบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่ง เหลา เดินหน้า5เซนนะครับ แบ่งครึ่งเหลาเดินหน้า5เซนเกาะจากปลายหางมานะครับ จากปลายหางมา1เมตร95นะครับ1เมตร95เซน แล้วก็เกาะจากหัวนะครับสวนกลับมานะครับ จะเหลือ1เมตร85นะครับ ครับน้ำหนักหางที่ใช้นะครับก็โล4นะครับโล 4.5 โล 5นะครับ จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เข้าบ้างนะครับ เข้าบ้าง50นะครับ เข้าบ้าง50นะครับเกาะจากนี่มา50แล้วก็กวัก ครับกวักตรงนี้นะครับ15เซน กวัก15เซนนะครับ ถ้าสมมติว่า ถ้าบั้งไฟยาว เมตร80นะครับบั้งไฟยาวเมตร80ผมก็จะกวักน้อยลงหน่อยนะครับ จะเหลือ14เซน ถ้าอยู่บั้งไฟ เมตร75ถึง78เนี่ยผมก็จะกวัก15แต่ถ้าเมตร78ขึ้นไปนะครับถึง80 82นี่ก็ จะกวัก14เซนนะครับ ส่วนหนวดกุ้งนะครับ ที่ใช้นะครับ พายนะครับ พายยาว25เซนนะครับ พายยาว25เซน ส่วนความยาวจากนี่นะครับ จากนี่ไปก็แล้วแต่ความยาวของบั้งไฟนะครับ สำหรับสัดส่วนที่สวยงามนะครับ ผมก็จะเกาะจากหัวลงมา10เซนนะครับ แล้วก็จะตัดจะวัดตามนั้นแหละครับ หางสูตรนี้นะครับหางสูตรนี้ไม่ได้เดินนะครับ ที่หลายคน พอดูคลิปไปนะครับ ก็จะทักเข้ามาถามสรุปแล้วเดินเท่าไหร่นะครับ หางสูตรนี้ไม่ได้เดิน เดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจผิดนะครับ ว่าติดหนวดตกลงเดินเท่าไหร่นะครับหางสูตรนี้ไม่ได้เดิน ชั่งน้ำหนัก หางแล้วก็ชั่งน้ำหนักหนวดใส่กันเลยนะครับฟังดีๆถ้าสมมุติว่า น้ำหนักหางโล4หนวดเราก็จะหนัก 3.4 นะครับ ถ้าน้ำหนักหางโล5หนวดเราก็จะหนัก 3.5 นะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเข้าใจกันนะครับว่าสูตรนี้ไม่ต้องเดิน ส่วนสูตรเดินก็มีนะครับ แต่ว่า ผมแนะนำให้ใช้สูตรนี้นะครับเพราะสูตรนี้ที่ผมทำมาสูตรนี้จะอยู่ดีกว่านะครับ ส่วนพี่น้องท่านไหนนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ การแต่งหางนะครับ ก็ให้ทักกันเข้ามาถามได้นะครับ ผมไม่หวงสูตรนะครับมีอะไรก็แบ่งปันกัน หลายๆท่านก็ทักเข้ามานะครับให้กำลังใจขอบคุณ ให้ความรู้นะครับ แล้วผมก็ดีใจนะครับหลายๆท่าน โอเคกับ คลิปที่ผมทำลงไปนะครับ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับอยากจะเผยแพร่นะครับวัฒนธรรมของเรา จะได้อยู่กัน ยาวนานนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ คงจะมีแค่นี้แหละครับถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักกันเข้ามาถามอีกได้นะครับ แต่หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับเพราะคลิปก่อนๆบางที เราเหลาไปอะไรไป บางทีมันก็นานไปก็อาจจะลืม คลิปนี้ก็มาทฤษฎีอย่างเดียวเลย ก็หวังว่าคงจะจำกันได้นะครับ ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมมีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวก็จะลงให้พี่ๆน้องๆนะครับ ชาวรักบั้งไฟได้ดูกันอีกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ